ดีครับสมาชิกหวยลาวทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวงวดประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 64 นะครับ ซึ่งเป็นสูตร 2 ตัวตรงนะครับ งวดที่แล้วนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ได้กันเยอะเลยนะครับโอเค ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาคำนวณหลักร้อยเลยนะครับ 1 2 เป็น 2 4 1 เป็น 4 4 มา 5 คงที่ เท่ากับ 15 หลักหน่วยนะครับ 1 1 4 4 16 2 คงที่ ได้ 10 พอดี นี่ เลขออกมาจะ มี0นะครับงวดนี้มี0ครับ ออกมาสวยครับ เราแต่ตัวท้ายนะครับ ก็จะได้ 50 นะครับ 50 สรุปเลยแล้วกันนะครับ สรุปแนวทางหวยลาวนะครับ สูตร 2 ตัวตรงไปกับบนล่างนะครับ จะได้ 50 05 ตัวกันนะครับ ตัวกัน อย่าลืมตัวกันนะครับ เลขเด่นนะครับ เลขเด่น งวดเมื่อกี้เข้าทั้งเด่นทั้งเลขวิ่งนะครับ คนที่เล่นรูทนะครับ ได้เต็มๆครับ วิ่งศูนย์ครับวิ่งศูนย์ แล้วก็มีอีก3สูตรนะครับ ที่ผมคำนวณไว้แล้วนะครับ แล้วผมจะแถมให้อีกครับ โอเค ก็จะมี 6 4 4 6 เลขตัวเดิม 5 3 3 5 2 3 3 2ก็จะประมาณเลขประมาณ10ตัวนะครับ ไปกลับเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ เป็นสูตรที่ผมแบบทำแบบเร่งรัดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขเฉยๆนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลข ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับช่องให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมซับครับ อย่าลืมซับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ